สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจัดกิจกรรมภายใต้โครงการสืบสานพระราชปณิธาน ซึ่งครั้งนี้เป็นการลงพื้นที่ในจังหวัดกำแพงเพชร เป็นโครงการที่ช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร พร้อมรับทราบปัญหาความเดือดร้อน เพื่อนำไปแก้ไขและพัฒนาให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยภายในงานมีนิทรรศการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ พร้อมการจัดอบรมให้ความรู้แก่ครูและเด็กนักเรียนโรงเรียนพิไกรวิทยา และยังมีการออกหน่วยให้บริการประชาชนด้วยรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ตามแหล่งชุมชนต่างๆอีกด้วยค่ะ
ในกรณีที่พี่น้องประชาชน ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอได้ได้ระลึกว่า ผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่จะสามารถเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ในการแก้ไขความเดือดร้อนความไม่เป็นธรรมดังกล่าวได้